ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งอารยธรรมโบราณ ศิลปกรรมอันงดงาม และรอยแผลทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่อาจลืมเลือน บนเทือกเขาพนมดงรักที่ทอดตัวยาวระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา มีศาสนสถานเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตั้งตระหง่าอยู่เหนือขอบฟ้า ที่แห่งนั้นคือ ปราสาทเขาพระวิหาร สัญลักษณ์แห่งศรัทธา และศูนย์กลางของข้อพิพาทที่ยืดเยื้อมานานหลายทศวรรษ สงครามไทย-กัมพูชาไม่ได้หมายถึงเพียงการต่อสู้รบทางทหารเท่านั้น แต่ยังหมายถึงสงครามแห่งความทรงจำ อัตลักษณ์ และเส้นแบ่งที่ถูกลากขึ้นโดยประวัติศาสตร์ ในคลิปนี้เราจะพาคุณย้อนรอยเส้นทางกว่า เจ็ดร้อย ปี ของความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติ ตั้งแต่อาณาจักรขอมอันรุ่งเรืองสู่ยุคล่าอาณานิคม จนถึงการพิพาทในศาลโลกและสถานการณ์ในปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวของสองประเทศที่อยู่ใกล้ชิดกันที่สุดในภูมิภาค แต่กลับมีรอยร้าวลึกที่สุดในใจของกันและกัน
หากย้อนกลับไปเมื่อกว่าพันปีที่ผ่านมา ดินแดนที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่า ประเทศไทยและกัมพูชา นั้นต่างอยู่ภายใต้อิทธิพลของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือ อารยธรรมขอมโบราณ หรือที่เรารู้จักกันในชื่ออาณาจักรนครถมแห่งเมืองพระนคร อาณาจักรขอมรุ่งเรืองสูงสุดในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด ภายใต้การปกครองของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ซึ่งได้สร้างปราสาทหินอันยิ่งใหญ่ เช่น นครถม บายน และปราสาทเขาพระวิหารที่ตั้งอยู่บนสันเขาพนมดงรัก บริเวณพรมแดนของไทยและกัมพูชาในปัจจุบัน
ปราสาทเขาพระวิหารสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะตามศาสนาฮินดู และตั้งอยู่บนภูเขาสูงราว ห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เป็นศาสนสถานสำคัญที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งในสายตาของชาวขอมโบราณ เพราะเชื่อว่าเป็นบันไดสู่สวรรค์ที่เชื่อมโลกมนุษย์กับเทพเจ้า เมื่อกาลเวลาผ่านไป อาณาจักรขอมเริ่มเสื่อมอำนาจลง ขณะที่อาณาจักรใหม่ในภูมิภาคเริ่มถือกำเนิดขึ้น หนึ่งในนั้นคืออาณาจักรสุโขทัย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐไทยในยุคต้นๆ จากนั้นก็มีอยุธยาที่เติบโตขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับกัมพูชา ทั้งในรูปแบบของการค้า การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และสงคราม ในสมัยอยุธยา ความสัมพันธ์ไทย-กัมพูชามักสลับกันระหว่างมิตรภาพกับการขัดแย้งอยู่เสมอ กัมพูชาในบางยุคตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอยุธยา แต่ในบางช่วงก็หันไปพึ่งญวน เพื่อรักษาอำนาจของตนเอง สถานการณ์เช่นนี้ทำให้กัมพูชาเป็นเหมือนรัฐกันชน ระหว่างอำนาจใหญ่สองฝ่าย ไทยและเวียดนาม ซึ่งต่างก็มีอิทธิพลต่อการเมืองภายในของกัมพูชาอย่างลึกซึ้ง
เมื่ออยุธยาล่มสลายในปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ อำนาจของสยามย้ายศูนย์กลางมายังกรุงธนบุรีและรัตนโกสินทร์ ความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับกัมพูชายังคงดำเนินต่อ โดยมีทั้งช่วงที่กัมพูชาเป็นเมืองขึ้นของสยาม และช่วงที่มีความพยายามแยกตัวเป็นอิสระอยู่ตลอดเวลา ในยุคต้นรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม สยามได้เข้าไปมีอิทธิพลในกัมพูชาค่อนข้างมาก พระมหากษัตริย์ไทยมักทรงมีบทบาทในการแต่งตั้งกษัตริย์กัมพูชา และกัมพูชาเองก็ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายสยามเป็นประจำทุกปี ความสัมพันธ์นี้ดำเนินมาหลายชั่วอายุคน จนกระทั่งกระแสล่าอาณานิคมจากตะวันตกเริ่มเคลื่อนเข้าสู่ภูมิภาคในช่วงกลางศตวรรษที่สิบเก้า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป
ในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ สิบเก้า ชาติตะวันตกเริ่มเข้ามาแผ่ขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งในนั้นคือฝรั่งเศส ซึ่งยึดครองเวียดนามได้สำเร็จ และหันสายตามายังกัมพูชา ดินแดนที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสยามในขณะนั้น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระนโรดมแห่งกัมพูชา ทรงลงนามในสนธิสัญญาคุ้มครองกับฝรั่งเศส ทำให้กัมพูชากลายเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ แม้สยามจะยังมีอิทธิพลอยู่บ้างในบางพื้นที่ แต่บทบาทนั้นเริ่มลดลงเรื่อยๆ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ฝรั่งเศสได้รวมกัมพูชาเข้ากับอินโดจีนของฝรั่งเศส ซึ่งประกอบด้วยเวียดนาม ลาว และกัมพูชา ภายใต้ชื่อ สหภาพอินโดจีนฝรั่งเศส และนับแต่นั้นมาพรมแดนระหว่างไทย-กัมพูชาก็กลายเป็นประเด็นที่ฝรั่งเศสเข้ามากำหนดใหม่โดยฝ่ายเดียว
ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ไทยจำเป็นต้องทำสนธิสัญญากับประเทศฝรั่งเศสเพื่อแก้ไขเขตแดนให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลให้ไทยต้องสูญเสียดินแดนบางส่วนให้กับฝรั่งเศส รวมถึงดินแดนบริเวณพระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสภม ที่เคยเป็นของไทย ต้องตกเป็นของกัมพูชาภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส ช่วงนี้เองนะครับ ที่ฝรั่งเศสได้ทำแผนที่พรมแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยใช้มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสน และในแผนที่ฉบับหนึ่ง ซึ่งภายหลังเป็นหลักฐานสำคัญในคดีเขาพระวิหาร ฝรั่งเศสได้ลากเส้นพรมแดนให้ปราสาทเขาพระวิหาร อยู่ในดินแดนของกัมพูชา แม้ว่าตามภูมิประเทศที่จริงแล้วนั้น ปราสาทจะอยู่บนสันเขาที่ลาดลงมาทางฝั่งไทยก็ตาม ไทยนั้นในขณะเดียวก็ไม่ได้ทักท้วงอย่างไรต่อแผนที่ฉบับนี้ ซึ่งต่อมานั้นได้เป็นจุดอ่อนทางกฎหมายระหว่างประเทศ และกลายเป็นต้นเหตุของข้อพิพาทที่เรื้อรังจนถึงศตวรรษต่อมา
เมื่อถึงสงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ต่อเยอรมนี และรัฐบาลไทยในสมัยจอมพล ป. พิบูลสงคราม ได้ใช้โอกาสนี้ทวงคืนดินแดนบางส่วนจากกัมพูชา โดยได้รับการสนับสนุนจากญี่ปุ่น ผลคือไทยได้ดินแดนบางส่วนกลับคืนมา ในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ แต่หลังสงคราม ฝรั่งเศสกลับมามีอำนาจอีกครั้ง และไทยถูกบังคับให้คืนดินแดนเหล่านั้นให้กัมพูชาอีกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สงครามจบลงแต่รอยร้าวกลับยังอยู่ โดยเฉพาะรอยร้าวบนภูเขาแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า เขาพระวิหาร
หลังจากกัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปัญหาพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาก็เริ่มกลับมาปะทุอีกครั้ง โดยเฉพาะพื้นที่เขาพระวิหาร ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์เป็นของตนเอง ฝ่ายไทยให้เหตุผลว่า เขาพระวิหารตั้งอยู่บนสันเขาพนมดงรักที่ลาดลงมาทางฝั่งไทย การเข้าถึงปราสาทต้องผ่านทางจากฝั่งไทยเท่านั้น และชาวบ้านไทยก็ใช้พื้นที่ดังกล่าวมาโดยตลอด ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าตามแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ปราสาทอยู่ในเขตแดนของกัมพูชา ซึ่งไทยไม่เคยคัดค้านอย่างเป็นทางการ เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ กัมพูชาจึงยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกที่กรุงเฮกเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เพื่อขอให้ศาลวินิจฉัยว่าปราสาทเขาพระวิหารเป็นของประเทศใด
ศาลโลกใช้เวลาหลายปีในการพิจารณาคดี มีการนำหลักฐานทั้งทางภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และเอกสารราชการมาวิเคราะห์อย่างละเอียด จนในที่สุดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกได้มีคำตัดสินโดยเสียงข้างมาก เก้าต่อสาม ว่า ปราสาทเขาพระวิหารตั้งอยู่ในดินแดนของประเทศกัมพูชา และให้ประเทศไทยถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่บริเวณนั้น คำตัดสินนี้สร้างความไม่พอใจอย่างมากในประเทศไทย ประชาชนจำนวนมากรู้สึกว่าประเทศถูกเอาเปรียบ เพราะปราสาทอยู่บนที่สูงของฝั่งไทย และมีความผูกพันทางวัฒนธรรมมายาวนาน รัฐบาลไทยในเวลานั้นภายใต้จอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ แม้จะไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน แต่ก็ยอมปฏิบัติตาม เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างประเทศ
กัมพูชาในขณะนั้นภายใต้การนำของเจ้าสีหนุ ได้เฉลิมฉลองคำตัดสินอย่างยิ่งใหญ่ มีการอัญเชิญธงกัมพูชาขึ้นเหนือยอดปราสาท ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของประชาชนที่เห็นว่าเป็นชัยชนะทางประวัติศาสตร์ของชาติ แม้ศาลโลกจะตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่ไม่ได้กล่าวถึงชัดเจนพื้นที่โดยรอบปราสาท ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และมีชาวไทยอาศัยอยู่บางส่วน ทำให้ความคลุมเครือดังกล่าวกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดใหม่ที่ยังไม่จบสิ้นจนถึงปัจจุบัน
หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้า ความสงบดูเหมือนจะกลับคืนสู่ชายแดนไทยและกัมพูชา แต่ความเป็นจริงนั้นมันเป็นเพียงความเงียบชั่วคราวเท่านั้น ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กัมพูชาเข้าสู่ความวุ่นวายทางการเมืองจากรัฐบาลรอนนอลสู่ยุคเขมรแดง ภายใต้การนำของพลพต ซึ่งสร้างความเสียหายหรือความหายนะให้แก่ประเทศครั้งใหญ่ ไทยเองก็ต้องรับมือกับผู้อพยพจำนวนมากจากกัมพูชาในช่วงนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจึงเต็มไปด้วยความระหวาดระแวงและระวัง จนกระทั่งกัมพูชากลับเข้าสู่ความสงบสุขทางสงครามกลางเมือง เมื่อช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทั้งสองประเทศเริ่มฟื้นฟูความสัมพันธ์ แต่ปัญหาพื้นที่รอบเขาพระวิหารกลับกลับมาปะทุอีกครั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อกัมพูชายื่นขอขึ้นทะเบียนปราสาทเขาวิหารเป็นมรดกโลกต่อองค์กรยูเนสโก
ฝ่ายไทยมองว่าการขึ้นทะเบียนดังกล่าวอาจกระทบต่อสิทธิในพื้นที่รอบปราสาทที่ยังมีข้อพิพาท ขณะที่ฝ่ายกัมพูชามองว่าเป็นการยกย่องคุณค่าทางวัฒนธรรม ไม่เกี่ยวกับเรื่องเขตแดน ความเห็นต่างนี้นำไปสู่การประท้วงในไทย การเคลื่อนกำลังของทหารทั้งสองฝ่าย และการปะทะกันหลายครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากทั้งสองฝ่าย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลโลกมีคำวินิจฉัยเพิ่มเติม โดยให้ทั้งสองประเทศถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่พิพาท และประกาศให้บริเวณรอบปราสาทเป็นเขตปลอดทหาร เพื่อป้องกันการปะทะ แต่ก็ยังคงให้ทั้งสองฝ่ายเจรจากันต่อเพื่อกำหนดเขตแดนอย่างถาวร ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างไทย-กัมพูชาค่อยๆ ดีขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การค้า และการท่องเที่ยว แต่ประเด็นเรื่องเขาพระวิหารยังคงเป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเสมอ เมื่อการเมืองภายในของทั้งสองประเทศเกิดความผันผวน
เขาพระวิหารในวันนี้ ยังคงตั้งตระหง่านอยู่บนสันเขาพนมดงรัก เป็นพยานเงียบของประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปี และเป็นสัญลักษณ์ของทั้งความงามและความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ของสองชาติที่อยู่ใกล้ชิดกันมากที่สุดในภูมิภาคนี้ เมื่อเรามองย้อนกลับไป จะเห็นว่าสงครามไทย-กัมพูชาไม่ได้มีเพียงการสู้รบด้วยอาวุธเท่านั้น แต่ยังเป็นสงครามแห่งประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และอัตลักษณ์ ที่ต่างฝ่ายต่างพยายามรักษาไว้
การเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างรอบด้าน ไม่เพียงแต่ทำให้เราเห็นถึงความสูญเสียในอดีต แต่ยังทำให้เราตระหนักว่า สันติภาพไม่ได้เกิดจากชัยชนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หากแต่เกิดจากความเข้าใจและการยอมรับซึ่งกันและกัน ปราสาทเขาพระวิหารจึงไม่ควรเป็นเพียงสัญลักษณ์แห่งข้อพิพาท แต่ควรเป็นสัญลักษณ์แห่งการอยู่ร่วมกันของสองชาติที่มีรากเหง้าเดียวกัน ชาติที่ต่างสืบทอดอารยธรรมขอมอันยิ่งใหญ่ และร่วมกันเผชิญประวัติศาสตร์เดียวกันมาเนิ่นนาน
เขาพระวิหาร ปราสาทแห่งศรัทธา ศิลปะแห่งอารยธรรม และเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ที่ยังไม่สิ้นสุดระหว่างไทยและกัมพูชา
ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ไทยและกัมพูชาต่างผ่านสงครามการสูญเสียและความเข้าใจผิดมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เมื่อเรามองลึกลงไปกว่านั้น จะพบว่าทั้งสองประเทศต่างมีรากเหง้าเดียวกัน เคยอยู่ภายใต้อารยธรรมเดียวกัน และต่างก็มีความศรัทธาในสิ่งเดียวกัน เขาพระวิหารอาจเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความขัดแย้ง แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคืออนุสรณ์แห่งอารยธรรมที่เราทั้งสองชาติร่วมกันสืบทอดกันมา ประวัติศาสตร์ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราสามารถเรียนรู้จากมัน เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยในอดีต เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีเส้นพรมแดนใดที่จะแบ่งแยกความเป็นเพื่อนบ้าน และความเป็นมนุษย์ออกจากกันได้เลย นี่คือเรื่องราวของสงครามไทย-กัมพูชา จากอดีตสู่ปัญหาเขาพระวิหาร สารคดีที่จะพาเรามองย้อนอดีต เพื่อเข้าใจปัจจุบัน และมองไปข้างหน้าด้วยสันติ